วันนี้มีการปลุกปั่นให้ทหารผู้น้อยทะเลาะกับทหารผู้ใหญ่นี่คือการใช้กองกำลังทหารแบบหนึ่งคนเหล่านี้ลึกนะครับ แยกกันทำแล้วรวมกันตีนะจ้องจะลูบคลำทำลายสถาบันดั้งเดิมที่เป็นมาอยู่ของ บ้านเมืองนี้
วนไกลไปหรือเปล่ามันมีอีกโอ้โหเป็น
ไม่ครับคุณวราวิทย์ผมจะเรียนอย่างนี้
อีก กี่ขั้นตอน
ที่ว่าไม่มีการใช้กองกำลังทหารนะไม่จริง วันนี้มีการปลุกปั่นให้ทหารผู้น้อยทะเลาะกับทหารผู้ใหญ่นี่คือการใช้กองกำลังทหารแบบหนึ่งคนเหล่านี้ลึกนะครับ แยกกันทำแล้วรวมกันตีนะนี่คือการใช้กำลังทหารอย่างหนึ่งครับ ให้ทหารผู้น้อยออกมาพูดเรื่องที่มันอาจจะมีไม่ดีและผมเห็นด้วยนะว่าทหารผู้ใหญ่ทำสิ่งไม่ดีกับทหารผู้น้อยต้องเอาผิดและต้องลงโทษร้ายแรง ซักกางเกงนงกางเกงในหรือว่าไปเอาเบี้ยหวัดเข้าไปใส่พกห่อนะ
อาจารย์อันนั้นมันเรื่องปฏิรูปกองทัพหรือเปล่ามันจะมาโยงอะไรกับการเปลี่ยนการปกครองอาจารย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับคือนี่คือวิธีการในการที่จะทำให้ส่วนที่เข้มแข็งที่สุดอ่อนแอลง การเอาทหารชั้นผู้น้อยมาทะเลาะกับทหารชั้นผู้ใหญ่เพื่อที่จะทำให้กองทัพแตกแยก เมื่อกองทัพแตกแยกกองทัพจะอ่อนกำลังลงเมื่อกองทัพอ่อนกำลังลงอย่าลืมสิครับว่าเราพูดกันในทุกๆมิติว่าทหารของพระราชา เมื่อกองทัพอ่อนกำลังลงนี่คือการเอาทหารผู้น้อยซึ่งส่วนใหญ่ปลดประจำการไปแล้ว มารวมกันเพื่อที่จะทำลายน้ำหนักของทหารผู้ใหญ่และจะอธิบายสิ่งที่บอกว่านี่ไงทหารมีไว้ทำไมทั้งที่ไม่ต้องตั้งคำถามนี้เลยถูกไหมมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ได้เขาอาจจะพยายามพ่วงแล้วบอกว่าเรื่องการเมืองถูกไหมครับ แล้วก็บอกเรื่องรัฐธรรมนูญไม่เกี่ยวแต่ผมถึงได้บอกแล้วคนเหล่านี้ลึก แยกกันตีรวมกันทำสิ่งเหล่านี้พ่วงกันหมดเพราะในกระบวนการในยุคสมัยใหม่เหมือนกับเรารบกับเขมรเนี่ยนะครับเขาไม่แค่เอาปืนมายิงกับเราเขาปล่อยในโซเชียลมีเดียถูกไหมเขาไปแจ้งกับนานาระยะประเทศเป็นแบบเดียวกัน
หลายสมรภูมิ
นี่คือ hybrid warfare อย่างหนึ่งแต่เป็นการทำในเป้าหมายคนละอย่างไม่ใช่รบกันระหว่างสองประเทศแต่รบกันภายในประเทศระหว่างคนที่จ้องจะลูบคลำทำลายสถาบันดั้งเดิมที่เป็นมาอยู่ของ
พร้อมๆกัน
บ้านเมืองนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาใช้สารพัดวิธีเพื่อผนวกรวมและท้ายที่สุดวิ่งไปสู่เป้าหมายเดียวกัน
แล้วรวมถึงเรื่องที่อาจารย์พยายามพูดตอนต้นมาตรา 112 ซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายอาญามันเกี่ยวอะไรกับรัฐธรรมนูญอาจารย์
ถูกต้องครับ อย่างนี้ครับมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยนะครับ ตอนที่ทำกันในสภาถูกไหมพยายามที่จะแก้แบบลดพระราชสถานะ ด้อยค่าและทำให้เสียความมั่นคง ศาลก็บอกว่าคุณทำตรงนั้นยังไม่เท่าไหร่คุณเอาไปทำกันเป็นขบวนการจนกระทั่งขึ้นเวทีคุณพิธาบอกจะยกเลิกจะแก้ไขอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านบอกนั่นคือเซาะกร่อนบ่อนทำลายนี่คือความเชื่อมโยงระหว่างมาตรา112ประมวลกฎหมายอาญากับ รัฐธรรมนูญแล้วอันที่สองก็คือว่าอย่าลืมนะครับเคยมีกลุ่มบุคคลที่เป็นแนวเดียวกันขึ้นเวทีและเสนอ10ข้อ1ใน10ข้อที่เสนอคือเสนอมาตรา6ของรัฐธรรมนูญด้วยนะว่าจะแก้ไขถูกไหมครับทั้งหมดเหล่านี้คุณสารความร่วมมือกัน ดังนั้นมันปล่อยไม่ได้
แม้ว่าจะเป็นคนละเรื่องการแก้ไข112การวิพากษ์วิจารณ์กองทัพการเคลื่อนไหวทางการเมืองผ่านผู้ชุมนุมแล้วก็การแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ใช่
คืออาจารย์มองมันเป็นจิ๊กซอว์เชื่อมโยงกันหมด
ถูกต้องหรือ
ก็เลยนำมาสู่ความไม่ไว้วางใจณขณะนี้ว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันจะตอบสนองไอ้โจทย์ที่คุณร้อยเรียงแบบนี้หรือเปล่า
ครับ
เอาเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วให้คุณยิ่งชีพ
คุณถัก
ให้ผมพูดบ้าง
แลกเปลี่ยนบ้างแลกเปลี่ยนกับอาจารย์หน่อยเอาที่ทั้งเรื่อง
สำหรับมาตรา 6
กองทัพมาตรา112คุณยิ่งชีพมองไง
เรื่องกองทัพยอมรับนะอาจารย์ไม่รู้อาจารย์พูดบ่อยไหมผมคิดไม่ได้เลยที่อาจารย์พูดทั้งหมดเนี่ย ไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่ามันมาถึงตรงนี้แต่โอเคเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ย
ว่าจะโยงขนาดนี้อะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ว่าโอเคการที่ปฏิรูปกองทัพการที่ปกป้องทหารชั้นผู้น้อยที่โดนรังแกนั้นจะนำไปสู่การแตกแยกของกองทัพอะไรนี่ไม่เคยคิดได้เลยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะฮะแต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะเพราะว่ามันก็เป็น
เพื่อ
คนละประเด็นนะคนละประเด็นนะ
ความคิดเห็น อาจารย์เห็นอะไรแล้วแต่อาจารย์แต่ว่าเรื่องมาตรา112กับมาตรา6รัฐธรรมนูญเนาะ อันดับแรก ให้ชัดก่อนว่าการพยายามแก้ไขมาตรา 112 นั้นคือประมวลกฎหมายอาญาไม่ใช่รัฐธรรมนูญ การวันนี้เราคุยกันเรื่องประชามติรัฐธรรมนูญเราคุยกันเรื่องหนึ่งคนละเรื่องแต่อาจารย์เจษฎ์บอกว่าถ้าจะไปแก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 6 หรือไปเขียนแบบใหม่แล้วมันจะกระทบมาตรา 112 ก็ผมก็ยืนยันว่ามันล็อกไว้หมดแล้วมาตรา 6 นั้นอยู่ในหมวด 1หมวด 1 หรือหมวด 2 จำไม่ได้หมวด 2 ครับ
หมวด 2หมวด 2 หมวด1 มี5มาตรา
เอาเป็นว่า มันล็อกไว้หมดแล้วว่ามันไม่แตะนะครับแล้วเราก็จะเดินไปแบบที่หมวด 1 หมวด 2 ไม่ต้องแตะแล้วมันก็จะไม่กระทบมาตรา
มันก็โจทย์เดิมแต่ก็ในเมื่อหมวด 2แต่ไม่ได้
ครับโจทย์เดิม ครับถูกต้องเราก็เชิญชวนว่าวันนี้ถ้าอาจารย์มีความกังวลประชาชนหลายคนมีความกังวลอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องกองทัพแตกแยกอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นไรครับ กังวลได้นะครับ ประตูบานนี้เมื่อเปิดไปแล้วเราจะเจอกับกรอบและกับดักอีกเยอะเลยที่มาจากหลักๆก็คือสวสีน้ำเงินและหลังจากนั้นถ้าวางกรอบอะไรใหม่แล้วเราก็จะมีประชามติครั้งที่2และถ้ามันไม่ดีเราก็จะโหวตคว่ำถ้ามันไม่ดีผมก็จะโหวตคว่ำถ้าโหวตผ่านไปแล้วนะครับก็ถึงจะมีการหาผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในกระบวนการนี้ก็จะมีหลายส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องใช้เวลาหลายปีจนไปถึงสุดท้ายถ้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ดีเราก็จะโหวตคว่ำอีก โดยกระบวนการตลอดนี้อาจจะใช้เวลา 3-4 ปีนะครับซึ่งตลอดเวลา 3-4 ปีนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญ 60 ก็จะยังคงอยู่ ตลอด 3-4 ปีนี้จนกว่าประชาชนจะลงมติว่าชอบรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยความกังวลทั้งหลายที่จะมาบอกว่าไม่เห็นชอบในวันนี้เนี่ยผมว่าไกลเกินไปมากนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าวันนี้ประชาชนโหวตไม่เห็นชอบอาจจะมากหรือน้อยเท่าไหร่ก็ตาม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยใครบอกว่าจะแก้รายมาตราไปเสนอแก้รายมาตราโดยเฉพาะหลักๆที่เป็นปัญหาที่มาสว เขาก็จะไม่ให้แก้สวก็เดาได้เลยว่าสวสีน้ำเงินก็ไม่ให้แก้ถ้าไปเสนอแก้ว่ากกตต้องดีกว่านี้ปฏิรูปกกตต้องดีกว่านี้ปปชต้องดีกว่านี้เป็นอิสระกว่านี้ทำงานได้ดีกว่านี้ไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดอำนาจนะครับก็ต้องทำประชามติเรื่องนั้น
คุณยิ่งชีพเชื่อว่ามันจะกลายเป็นข้ออ้างว่าประชาชนไม่เห็นชอบกับการแก้ไขพอจะมาพูดเรื่องรายมาตราเดี๋ยวก็จะเจอข้ออ้างนี้ไม่ให้ผ่านอีกก็จะแก้อะไรไม่ได้เลย
แยกเป็นเรื่องๆไป ใช่ แล้วสุดท้ายก็จะไปไม่ได้เลยครับหรืออาจจะแก้แค่ไม่กี่คำไม่กี่ประโยคหรือเป็นเรื่องที่นักการเมืองเขาโอเคแล้วหรือเป็นเรื่องที่สวสีน้ำเงินเขาโอเคแล้วไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันเรียบร้อยแล้วก็ให้อะไรนิดๆหน่อยๆเพื่อจะได้พูดได้ว่านี่ไงแก้ได้แต่โครงสร้างที่เป็นปัญหาจะแตะไม่ได้ครับ
เอาอาจารย์ปิดท้ายตรงนี้ก็ยังมีขั้นตอนอีกเยอะและ
ครับ
ยังมาอาจารย์มารณรงค์ตอนหลังก็ได้สมมุติว่ามันเห็นเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยแต่อย่าเพิ่งปิดประตูวันนี้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าจะแก้อะไรอีกไม่ได้เลย
คุณยิ่งชีพ ผมบอกง่ายๆเลยนะคุณเลือกวิธียากลำบากมากคุณวราวิทย์เมื่อกี้ผมอธิบายแล้วไงก็ไปแก้หมวด15ว่าด้วยการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญไปแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยการ3ใน4ใช้เสียง3ใน4รัฐสภาคุณก็ปลดล็อกไอ้1ใน3ของสวแล้วไปถามประชามติง่ายๆกว่านี้คุณไม่เอาไงเพราะคุณคิดแต่เรื่องวิธียากๆแล้วคุณก็บอกผมกังวลอย่างนี้ คุณนั่นแหละเรื่องง่ายกว่าไม่ทำและนี่ก็คือเรื่องที่พวกคุณสมาทานคณะราษฎรด้วยไง ถูกไหมกลับมาที่เดิมไงว่า
เดี๋ยวนะมันไปสมทานคณะราษฎรยังไงกับไอ้แก้ 256
คุณไม่เลือกใช้คุณไม่เลือกใช้ที่ดีถูกไหม คุณไม่เลือกใช้สิ่งที่ดีคุณก็อยากปลดล็อก1ใน3ของสวคุณก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมตรงเรื่องนี้ถูกไหม
ทางนั้นผมไม่ปฏิเสธนะอาจารย์
ไม่อาจารย์แต่ตอนนี้ไอ้สองคำถามที่อาจารย์ว่ามันผ่านมาแล้วไงมันไม่ได้แล้วมันจะต้องมีคำถามแรกวัน
แต่ว่า
ก็ช่วยไม่ได้ก็ต้อง
ที่8 กุมภาพันธ์นี้ก่อนแล้วไง
ข้อเสนอแก้ 256ก็เคยเสนอนะครับ
บอกว่าไม่เห็นชอบ ครับ
มันก็ไม่ได้เสียงสวครบมันก็ไปไม่ได้อาจารย์ถ้าไปทางนั้นผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์มันไปแล้วมันไปไม่ได้
ก็ช่วยไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณรณรงค์ได้แล้วคุณนั่งอยู่ตรงนี้ถูกไหมผมถึงได้บอกว่าสถานะคุณยิ่งชีพผมไม่รู้เป็นยังไงเพราะผมยังไม่ได้พูดสักคำนะว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบนะ แต่ถ้าคุณยิ่งชีพใช้สถานะของคุณยิ่งชีพในฐานะไอลอหรือจะเป็นใคร
รณรงค์เห็นชอบ
จะมีส่วนหนึ่งของความเป็นพรรคการเมืองอะไรก็แล้วแต่นะบอกว่าเห็นชอบผมก็ต้องบอกว่าผมไม่เห็นชอบกับการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อ้าวนี่ก็คงจะ
ตกลงบอกนะอาจารย์บอกนะไม่เป็นไร
ไม่เห็นชอบไม่แต่ก่อนหน้านี้พรรครักชาติเขาประกาศ
ถ้าผมไง
ในฐานะจริงๆในฐานะอาจารย์หรือในฐานะพรรคการเมืองก็พูดได้ครับพูดเถอะครับ
แล้วนี่ รณรงค์ได้แสดงจุดยืนได้นะแต่นี่ผมหยิบเอาข้อถกเถียงวันที่เกิดขึ้นจากเวทีดีเบตเนชั่นเนี่ยมาขยายความต่อว่าแต่ละมุมแต่ละฝ่ายเนี่ยมันมีข้อพิจารณาอย่างไรทั้งในทางกฎหมายในทางปฏิบัตินะครับ